สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม มื้อนี้จารย์หลอดพาลุยกันมาเลาะเบิ่งเห็ด คือเก่าครับ เห็ดตะไคร้ครับผม ปลาเห็ดไข่ครับผม อีสานบ้านเฮาเอิ้นเห็ดไข่ ในหมู่หนึ่งครับผมท่านผู้ชม สามสี่ดอกครับผม สี่ดอก ลองมาเลาะลองเบิ่งครับผม รอลุ้นไปนำกันครับว่าสิได้หน่อยได้หลายครับ ตั้งพอหมู่หนึ่งครับผมท่านผู้ชม มาลองเบิ่งครับ หมู่บ้านก็ได้เฮ็ดไอ้ กอแดงครับ เฮ็ดกอแดงก็คือสิเบิดแล้วเลยบ่ได้ไปเลาะเลยมาเลาะเฮ็ด ไข่ลองเบิ่งครับผมท่านผู้ชม อย่างไรก็รอลุ้นรอชมไปนำกันเด้อครับบรรยากาศ อยู่ใน ป่าในเขาครับผม ครับผมท่านผู้ชม มองเคยออกก็บ่ออกครับผม มองเคยออกบ่ออก เก่าเกิดอ้อมหินแถวนี้นะครับแต่เก่า ท่านผู้ชมไหม มองเห็นออก ครับ สิออกแถวใดบุนี่ บ่เห็นครับ โอ้นี่ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับ โอ้ดอกงามเลยครับผมท่านผู้ชม โอ้ยจนจะเปื่อยแล้วครับ ให้อยู่ครับยังได้อยู่ครับ ครับงามๆเลยครับ โอ้นี่ครับนี่ครับดอกนึงครับ ท่านผู้ชม ยังแข็งอยู่ครับดอก หมู่ที่สองเลยครับเนี่ย พอได้ปิ่งปนครับผมท่านผู้ชม ครับ สองดอกครับหมู่นี่ ครับ เราไปเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม โอ้ครับน้องในเพิ่น มาเก็บผักหวานครับ ได้เกือบเต็มตาครับผม โอ้ยครับมีแต่หย่อยงามๆครับผมท่านผู้ชมเอ้ย เก่งอะหลีโอ้ยนี่หน่อยก็ได้ มีแต่หย่อยงามๆครับผมท่านผู้ชม แหน่ครับเป็นแต่วันซ่อนคือหยังนี่ครับ โอ้ยครับ ฮะผมกับจิเลาะเบิ่งคือกันครับผม รอเบิ่งเฮ็ดเอาครับบ่ได้รอผักหวาน ครับผมหลังจากพ่อน้องเพื่อนกับไฟใหม่ครับผมท่านผู้ชมเอ้ย คอยสิเห็นเห็ดครับ มองไฟมาใหม่ครับพ่ออยู่ครับดอกหนึ่งครับดอกงามงามใหญ่ๆครับผมท่านผู้ชม เห็ดไข่ครับ เห็ดตะไคร้เห็ดไข่ครับผมโอ้ดอกงามครับ จนสิเปื่อยแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าครับปนหอมหอมเลยครับ ครับโอ้ดอกไงครับงามแข็งอยู่ครับผมท่านผู้ชม หอมหอมครับผมท่านผู้ชมเลย ปนเมื่อคืนนี่โอ้ยคักเป็นคักเลยครับ หอมห่วยๆเลยครับผมท่านผู้ชม แสบเป็นแสบเลยครับ มีดอกหนึ่งครับผมท่านผู้ชม ล่างอยู่ใบตองกันครับโอ้ยครับ แข็งคือเก่าครับผม ครับ ก็ได้ท้ายเติบแล้วครับผมท่านผู้ชม คนใหญ่หนึ่งแล้วครับ พอได้ปนครับ ดอกจูมดอกบานเนี่ยครับผมท่านผู้ชม เลาะขึ้นไปอีกครับจังหน่อยครับ เรือไฟมาใหม่ครับผมท่านผู้ชม ข้างขางขวามือเนี่ยไฟใหม่ครับผม ข้างให้นี่ครับ ไฟใหม่ ก็เลาะแถวไฟบ่ใหม่ครับ พอได้เก็บอยู่ครับผมท่านผู้ชม เจอแล้วครับท่านผู้ชม มีแต่ดอกบานๆอยู่ครับบานแข็งครับผมท่านผู้ชม ครับ ตื่นกันไปครับผม ก็ได้มาปิ่งปนครับ ครับ เรื่อยๆครับผม เพื่อสิลงเมื่อก็คือสิได้หลายเติบอยู่พอใช่ครับผมท่านผู้ชม ออกลายมือละ มองเลาะบ่หลายครับไฟใหม่ ถ้าแม่นไฟบ่ใหม่เนี่ยโอ้ครับบ่ได้ขึ้นมาหอดที่ครับผม เอาแถวหลุมกันได้การแล้วครับ โอ้นี่ครับผมท่านผู้ชม เห็นแล้วครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ยดอกนี้งามงาม ท่านผู้ชม งามเลยครับเนี่ย ปลาเห็ด ตะไคร้ปลาเห็ดไข่โดยเฉพาะครับผมแถวนี้ครับ นี่ครับโอ้ยครับ เก็บดอกได้กับหอมห่วยๆแล้วครับ ออกใหม่ๆนี่ครับโอ้ยครับ ก็นิยมมาไปปนครับผมท่านผู้ชม เขาขายกันกิโลละสามร้อยครับผมท่านผู้ชม ใหม่ๆสามร้อยสี่ร้อยแล้วครับ แต่บ่พอสิได้ขายดอกครับผม นี่แต่ เอาไปกินครับผม ออกใหม่ๆเดี๋ยวกินซะก่อนครับ เลาะขึ้นไปทั้งพุ่นแล้วครับตาเนี่ย ครับผมท่านผู้ชมเลาะลงมาแล้วครับผม บ่บ่มีครับผมอยู่ทั้งเทิงไฟใหม่ ได้เลาะลงมาครับ ได้ออกเงือแล้วครับตาเนี่ย เบิดหมองเลาะแล้วครับท่านผู้ชมเลย ได้ พอได้ปนครับผมท่านผู้ชม ปนใหญ่หนึ่งแล้วครับโอ้ย สายตารุดมันเป็นเฮียเบิดหรือบ่จ้าครับผมท่านผู้ชมเอ้ยเฮียเบิดละเฮ็ดก็ได้ โอ้ยเนาะ บ่ได้เบิ่งครับผม นี่ครับ เฮียน้ำกับบ่จ้าครับผม โอ้ยครับ ย่านเฮียน้ำอยู่ครับนี่ บ่ได้เบิ่งกระเป๋าก็ซิบแตกครับผมท่านผู้ชม ให้เนี่ยยังเหลือบ่เหียถิ่มเบิดครับผมท่านผู้ชมเอ้ย อ้าวพอได้ปนครับผม มื้อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากไปคือเก่าแล้วครับผมท่านผู้ชมคลิปหน้าจังว่ากันครับผมมาสิหาหยังครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ